ไอดอล KPOP ที่เป็นมักเน่ตัวปลอมเพราะออร่าความเป็นเด็ก หากมองผ่านๆ คุณอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าไอดอล KPOP เหล่านี้เป็นไอดอลที่มีอายุน้อยที่สุดในวง แต่คุณเชื่อไหมว่า พวกเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่อายุมากที่สุดในวง เพราะภาพลักษณ์และบุคลิกที่ดูเป็นเด็กของพวกเขาทำให้คุณแทบจะแยกไม่ออกเลยว่า ใครกันแน่ที่เป็นมักเน่ตัวจริง ในบางครั้ง สมาชิกที่อายุน้อยที่สุด กลับดูโตกว่าสมาชิกที่อายุมากที่สุดของวง และนี่คือไอดอล KPOP ที่เป็นมักเน่ตัวปลอมของวง คนแรก ซิ่วหมินวง EXO ซิ่วหมินสมาชิกที่อายุมากที่สุดในวง EXO เขาอายุ 30 กว่าแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม แฟนๆ หน้าใหม่ และเนติเซนก็ไม่แน่ใจว่า เขาอายุ 30 ปี หรือ 30 เดือนกันแน่ เพราะว่าเขาดูเป็นเด็กตลอดกาลในสายตาของ EXO-L ดูจากรอยยิ้มที่เห็นเหงือก แก้มป่องและภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนเด็ก คุณจะส่งเด็กคนนี้เข้ากรมได้อย่างไรกัน คนต่อมา นายอน TWICE เจ้ากระต่ายน้อยคนนี้อาจทำให้คุณเข้าใจผิดว่าเธอยังเด็กอยู่ แต่ที่แท้จริงแล้ว เธอโตแล้ว และเมื่อเทียบกับมักเน่ตัวจริงอย่างจือวี เธอก็ดูเด็กกว่ามาก แต่ด้วยบุคลิกของนายอนและภาพลักษณ์ของเธอ ถ้าคุณเป็นแฟนคลับหน้าใหม่ คุณอาจจะต้องคิดแล้วคิดอีกว่า เธอเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดในวงนั้นหรือ คนที่ 3 จิน BTS หนุ่มหล่อระดับ worldwide อย่างจิน คือมักเน่อย่างไม่เป็นทางการของวง BTS ถึงแม้ว่าเขาจะอายุมากที่สุดก็ตาม แต่ด้วยความที่จินเป็นคนหน้าเด็ก เขามักจะทำให้สมาชิกคนอื่นๆ ต้องปรับตัวตามความสดใสและความขี้เล่นของเขา และเขาก็เข้ากับมักเน่ของวงได้ดี
새해 복 많이 받으세요. 내일로
ดังนั้นแฟนๆ ก็อดคิดไม่ได้เลยว่าเขาเป็นหนึ่งในมักเน่ไลน์ คนที่ 4 ทยอนซอกเทเชอร์ เขาเป็นมักเน่ตัวปลอม ที่มักเน่ตัวจริง แต่งตั้งให้ ด้วยความที่เขาเป็นคนอ่อนโยนน่ารัก เป็น leader ที่เหมือนคุณแม่ของวง จึงได้รับความรักจากทุกคนอย่างมาก อายุเยอะไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเล่นกับน้องๆในวงเลย คนที่ 5 มาร์ค GOT7 ความเป็นพี่ใหญ่ของวงไม่ทำให้น้องๆเกรงกลัวเวลาที่อยู่ใกล้มาร์คเลย เพราะเขามักจะโดนน้องๆแกล้งอยู่ตลอดเวลา จัดเป็นคนที่มีบุคลิกทั้งหล่อและน่ารักมาก มาร์คเป็นที่รู้จักในฐานะมักเน่ตัวปลอม ด้วยบุคลิกของเขา ที่จะทำให้คุณคิดว่าเขาเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อย และนิสัยของเขายังเป็นคนตลกและก็ดูนุ่มนิ่มอย่างแท้จริง
Worldwide. Worldwide가
คนที่ 6 แทยอน Girls' Generation ส่วนสูงและหน้าตาที่แสนจะน่ารักของเธอ เมื่อเทียบกับมักเน่ของวงอย่างซอฮยอนแล้ว คุณอาจคิดว่าเธอเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในวง แต่ที่จริงแล้ว เธอเป็น leader แถมยังได้ฉายาว่า leader หน้าเด็กเป็นเจ้าหญิงของวงอีกคน ที่ทั้งตัวเล็กใสซื่อและบอบบางค่ะ คนที่ 7 ไอรีนเลดเวลเวต ไอรีนก็จัดเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในวง แต่เมื่อเทียบกับเยริที่เป็นมักเน่ ไอรีนเป็นคนสดใสร่าเริง และมักจะสร้างเรื่องวุ่นๆ เหมือนกับมักเน่ซนๆชอบทำ คนที่ 8 จีซูแบล็คพิงค์ คิมจีซูก็จัดว่าเป็นมักเน่ปลอมของวงที่สนิทกับลิซ่า และทั้งสองคนก็ดูเหมือนเป็นเด็กน้อยของวงมากที่สุด เธอเองมีภาพลักษณ์ที่น่าทะนุถนอม แล้วก็ไม่ใช่แค่บลิงค์ที่เป็นแฟนคลับของแบล็คพิงค์เท่านั้นที่โอ๋เธอ แม้กระทั่งสมาชิกของวงคนอื่นๆ ก็โอ๋เธอมากเช่นกัน คนต่อมาโชลงวงเอพิงค์ โชลงเป็นหัวหน้าของวง และแถมยังเป็นคนที่อายุมากที่สุด แต่ภาพลักษณ์ของเธอกลับดูเหมือนสมาชิกที่อายุน้อยที่สุด ตรงข้ามกับมักเน่ของวง ที่จะดูโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเธอซะอีก คนต่อมา อูจีวงเซเว่นทีน อูจีไม่ได้เป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุด แต่เขาก็อายุมากกว่าดีโน่ซึ่งเป็นมักเน่ตัวจริงถึง 2 ปี แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณได้เห็นเขาเป็นเพียงเด็กน้อยน่าทะนุถนอม เพราะรอยยิ้มที่ทำให้ใจเต้นแรงและดวงตาที่เป็นประกายของเขา เมื่อยืนเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆ เขาก็ดูเป็นเด็กน้อย และก็ตัวเล็กมากๆเลยค่ะ คนต่อมา จินอูวินเนอร์ จินอูเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในวงเช่นกัน แต่ว่าเขากลับมีหน้าตาที่น่ารัก แล้วก็นิสัยที่ดูนิ่มนวลในเวลาเดียวกัน จินฮวานไอคอน เป็นคนที่เราจะลืมไม่ได้เลยทีเดียว เพราะเขาเป็นมักเน่ตัวปลอมที่น่ารักที่สุดของวงไอคอน ด้วยบุคลิกที่มีเสน่ห์ เป็นคนง่ายๆสบายๆ จินฮวานอาจทำให้คุณสงสัยได้เลยว่า ที่จริงแล้วเขาเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดหรือเปล่า คนต่อมา จินจินวงอาสโต ซันฮาเป็นมักเน่ตัวจริงของวงอาสโต แต่เมื่อพูดถึงความทะเล้นแสนซนและขี้เล่นในวง จินจินก็อยู่เป็นอันดับแรกเลยล่ะค่ะ โซลามามามู คนส่วนใหญ่แทบไม่เชื่อว่าฮวาซาเป็นมักเน่ตัวจริงของวง เนื่องจากพวกเขาคิดว่าโซลาเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดในวงนั่นเอง อึนฮาจีเฟรน เวลาอึนฮาอยู่กับออมจี คุณไม่มีทางแยกออกเลยว่า ใครเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดในวง ทงเฮซูเปอร์จูเนียร์ถึงแม้ว่าเขาจะอายุมากกว่า 30 ปีแล้ว แต่เขาก็ยังดูเป็นคนที่ขี้แง แล้วก็เป็นมักเน่ตัวปลอมของวงซูเปอร์จูเนียร์อย่างไม่ต้องสงสัย และเขาก็เป็นสมาชิกที่มักจะถูกโอ๋มากที่สุด ภาพลักษณ์ที่ไร้เดียงสาและบริสุทธิ์ของตงเฮ ท่ามกลางเหล่าสมาชิกที่สุดแสนจะเฮฮาทำให้คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดเลยค่ะ คนต่อมาวอนโฮอดีตสมาชิกวง Monsta X วอนโฮก็ถือว่าเป็นมักเน่ตัวปลอมของวงอย่างแท้จริง เขามักจะแกล้งและสู้แบบเดียวกับทอมแอนเจอรี่กับ IM ที่เป็นมักเน่ตัวจริงของวงค่ะ คนสุดท้ายแทอิลวง NCT เมื่อพูดถึง NCT ทั้งวงแล้ว จีซองเป็นน้องเล็กและก็มีอายุน้อยที่สุดในวง แต่มักเน่รายอย่างเจโน่ เหลินจิ้น แจมิน และมาร์ค ก็อยากจะดูแลพี่แทอิลคนนี้มากกว่าซะอีก จบกันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับไอดอลที่เป็นมักเน่ตัวปลอม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ ติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องจัดอันดับ KPOP นะคะ